สวัสดีครับวันนี้ก็ ขอแสดงความดีใจกับนนจุนนะครับได้ รางวัลดีเด่นนะครับนักเรียนดีเด่น นะครับทางโรงเรียนให้มาก็เลย วันนี้นะครับจะพาลูกนนจุนนะครับมาฉลอง นะครับพอดีนนจุนได้รางวัลนะสิครับได้รางวัล นักเรียนดีเด่น อนุบาล เตรียมอนุบาลชั้น2วันนี้ก็เลยพา นนจุนนะครับสิครับ มา อันนี้ครับนนจุนได้รางวัลอะไรบอกกับป๊าก่อนสิ เดี๋ยวว่าจะเอาอะไร วันนี้พาจุนมาดูหนังครับสิครับ เอาอะไรลูก อะไรเหรอ จุนเอาอะไรวันนี้นนจุนนะครับพานนจุนพาลูกชายมาดูหนังนนจุนได้รางวัลดีเด่นบอกไปแม่สิ
ป๊าป๊าได้เลยอ่ะ
โอเคป่ะไปซื้อกันป่ะ พาลูกชายครับมา ดูหนังนะครับนะวันนี้ เจพาร์ต มา จุน นี่ไงมาซื้อนี่มาซื้อนี่มามาซื้อนี่มาป้าพาซื้อนี่ ไปเดินไปนู่น นี่ครับแต่งตัวหล่อเจอพัด ดูเรื่องมันรักมากๆไง นี่ครับ
หนังทางไหนที่เราจะไปดู
รักมากๆใช่แล้วนาครักมากลูก
หน้าหนัง หน้า
นี่ เจอ มานี่เร็วมานี่ก็เร็วมานี่พา เด็กมาดูนี่ครับรักมากๆฮะ มา นี่ ดูรอบไหนเอามา อันนี้แก้วอะไรครับ350
ป๊า
อ่ะ
ป๊าอยากให้
จะได้ไหน มันเป็นแก้วเหรอ มันแก้วเหรอ แล้วอันนี้ถังอะไรครับนี้
อันนี้590ค่ะ มาสั่ง
เอาไหน
ไหนอร่อย
ก่อนมันเป็นถังแบบนั้นไม่ใช่เหรอ
นี่ถังอันนี้ เชื้อถังนี้ไหม เอาไหม แม่
อันนี้ไงซุปเปอร์320
อันนี้ถังเท่าไหร่ครับนี่
ป๊าป๊า
อะไรนะ
ความน้ำ2 แก้ว410 บาท
เอาถังนี้ไหม เชิญถังนี้ไหมลูก
กินไอ
กินได้ อะ
ไม่เป็นไรลูกโอเค
เฮ้ยนี่ก็มีเนี่ยเชิญน่ากินมากเลย น่ากินด้วย
มาจากไหนป๊า
อันนี้คือเซตนี้ใช่ไหมครับ350เซตนี้
ป๊าป๊า
ครับ
อยากกินอย่างเงี้ย
โอเคแป๊บหนึ่งป๊าดูให้อยู่
ไออยู่
ป๊าดูให้อยู่
เดี๋ยว
รสชีสกับรสเค็มอันไหน
อันนี้คือ440ได้3 ใช่ครับ
เอาไหนสองอันนี้เอาไหน
ได้3เอามาเอาไหนอันนี้มา
เอาไว้เลย
เดี๋ยวนี้
พี่น้ำ
นี่ 350เชิญนี่ไหม เอาเซตนี้เซตหนึ่ง
ยังได้ยัง
60ไหมคะ มันก็จะได้ตัวถัง
ได้ โอเค มาแล้วนี่
ว้า ว
โจนชอบไหมใครได้วันนี้ได้รางวัลอะไร เฮ้ย เงินสดครับ
ได้ยังไงอ่ะ น้องจะมาดูนี่น้องจะมาดู
เดี๋ยวรอเดี๋ยวเอารถ
ไม่รับเงินสดได้สแกนได้ครับ
เอาสองรถนะคะ แล้วรถ
นี่ครับเล่นถังใหญ่เลยนี่ นี่ครับสิ ถังใหญ่เลยนี่
พี่บอกไหม
โหถังเบลเลอร์เลยอะ นี่ครับถือโอกาสนะครับพาลูกๆนะครับมา ดูหนังครับพักผ่อนสมองมากสิครับฟาดมาก ฟาดมากแล้วมันเครียดนะครับก็เลยพาลูกๆนะครับ มาดูหนังนาครักมากให้พี่ครับ นาครักมากๆให้สิครับก็มีพี่มัม นี่ครับพาลูกมาดู ก็อยากมาดูอยู่คือผมได้ติดตามพี่มัมพี่มัมบอกว่ารายได้จากการฉายหนังเนี้ย ให้กับพี่ๆทหารหรือให้กับชาวบ้านที่อยู่สุรินทร์หมดเลยนะครับนี่ครับสิครับก็สาธุด้วยวันนี้ผมมาดูหนังผมก็ได้บุญนะ สิ มาดูหนัง อะไรลูก โอเคโอเค
ต้องถามเราเขาสั่งแล้ว
นี่
อยากได้ยังไงอ่ะ
โอเคโอเคแป๊บนึงครับแป๊บนึงครับแป๊บนึงนะครับหูยจุบเลอร์เลย ถังใหญ่มากเลย ถังมาเริ่มเลยหูยจุนฮะ
ปลาเนี่ย
เดี๋ยวเชอะจุนจุน
อ้าว
จุน
อร่อยอร่อย
อ่ะ
กินไม่ได้แล้วปิดแล้ว
เจอ
ปลาอยากกินอ่ะ
นู่นมาพี่เจ๊ ครับครับ ความสุขของลูกๆสิครับตอนนี้ก็ เบาเรื่องฟาดก่อน เอ้ยน้ำ เชิญมาเอาน้ำลูกมา มาพักผ่อนรีแลกซ์ให้พี่ครับนะ อ่ะไปปลาลูกเอาไปตี้ไป มาหนูเอาลูกไป มา เซเว่นอัพ
ร้อนใส่ถุงอ่ะ
จุน
เดี๋ยวมันจะหก
เอามา
ร้อนใส่ถุงอ่ะ
ไม่หกไม่มีถุงของเขาไหมมีถุงให้
นี่
มีเหรอ น้องมีถุงไหมครับ
เอาถุงใส่น้ำมีไหม
มี นี่
ทุกคนมันจะ
สามน้าหลานอ่ะ ถุง นี่มา
ป๊าป๊า
ครับบอลปลามั่งสิ ไม่บอลปลาเลย วันนี้มาฉลองครับลุนจุนได้นักเรียนดีเด่นเนี่ย นักเรียนดีเด่น
ความกว้างใจเดียว
ใส่ไงหนูใส่ไม่เป็น
ใส่ไหมมาใส่ไหม
อย่างนี้มันเนี่ย
มาสิมาครับนี่
มาจะ ไปซี่เป็นรสชาตินี้
อร่อยไหมจุน อร่อยไหม
เอฟซี จับอ้าถุง กระดูดก่อน
เดี๋ยวหกจะได้อ่ะ
เอามาจับไว้อยู่ อ่ะอ้าถุงมา
อ่ะถุงแล้วแย่ไป
แอบดี
อร่อยไหมอร่อยไหมอร่อยอร่อย อร่อย
ยังไงอ่ะ
เนี่ย
มันเป็นเรื่องเปลือกมาก
โคกอร่อยป่ะ
นี่มันออกเปรี้ยวๆไงไม่รู้
โจรป้อนปลามั้งสิ
เดี๋ยวหอกไม่ให้ถือให้
มาป้อนปลาหน่อยเดี๋ยวเอาหก
อันนี้แบบหวานมาก อันนี้อีกไม่อยากเหยียบรองเท้าดิ
วันนี้ก็มาดูน่ารักมากๆครับของพี่โหน่งไอ้ตีเนาะพาจุมา นี่ครับลูกสาว แต่งตัวรอเลยวันนี้ใครแต่งตัวรอวะจน
น่ารักมาก
เอาดอกมาละมาดอกให้กินมา อร่อยไหมอร่อยไหม
อันนี้หวานมากเลย
ฮะ
ติดหวานมาก
หวานเหรอ ป้อนปลามั้งสิจูนป้อนปลาเลย
ป้าป้าหน่อยเร็ว
อร่อยมากคุณ น่าจัง แต่มาเปรี้ยวไหม
เปรี้ยว
หวานเค็ม
ก็กินป๊อปคอร์นไหมพี่ครับนะ
ได้โอกาสจริงบอกมา
ก็ รอเข้าไปดูหนัง
เยอะๆไม่หมดหรอกครับแบ่งกันกินอย่าหมด
ก็
อยากดูแล้ว
ไปสิครับเดี๋ยวเราเข้าดูหนังกันเดี๋ยวไปจูนคุย FC เร็วเดี๋ยวพัดเร็ว
เยอะไปเลย
อร่อย
รักนะโอเค จุ๊บจุ๊บ
น่ารักมาก
จุ๊บจุ๊บเร็ว
ยิ้มหล่อแล้ว
บ้าเร็ว
บ๊ายบาย
บ้าเร็ว
บ๊ายบาย
บาย
วันนี้นนจุนมาดูหนังครับวันนี้ จุ๊บยังไงจุ๊บไง
love ไง
เลิฟไงเลิฟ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 
love you
เลิฟไง
love you
อยู่ โอเคดีครับเดี๋ยวขอตัวเข้า
ป๊า ป๊า
ครับ
ส่งงาดาวเลยอ่ะ
อะไรเหรอ
ส่งงาดาว
โอเค โอเคพี่ครับเดี๋ยวเรา3คนพ่อลูกนะครับอาม่า4คนนะครับ5คนเดี๋ยวเราเข้าดูหนังก่อนเนาะบ๊ายบายแล้ว พักผ่อนครับบ๊ายบาย